45 ปี สยามคูโบต้าร่วมแบ่งปันคุณค่าสู่สังคมยั่งยืนผ่านโครงการและกิจกรรมที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องกับกลุ่มคนที่หลากหลายทั่วประเทศ และนี่คือ 3 เรื่องราวตัวแทนจาก 3 โครงการที่ร่วมแบ่งปันและเกื้อกูลไปด้วยกัน โรงเรียนตชด.ตะโกปิดทองเป็นโรงเรียนติดแนวชายแดนด้านตะวันตกห่างจากพรมแดนประเทศเมียนมาเพียง 800 เมตร มีนักเรียนทั้งหมด 212 คน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เช่นกะเหรี่ยง มอญ พม่า และมีฐานะยากจน
ซึ่งโรงเรียนเราก็ตั้งมาปี 2521 พอโรงเรียนตั้งมาปุ๊บเนี่ยปี 2523 ก็จะมีโครงการพระราชดำริซึ่งในโครงการเนี่ยก็จะมีโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
การมีโครงการพระราชดำริด้านอาหารกลางวันช่วยให้นักเรียนลดค่าใช้จ่ายและมีอาหารปลอดภัยได้รับประทาน แต่ปัจจุบันมีนักเรียนชาติพันธุ์ที่บ้านไกลไปอีกฟากเขาจำเป็นต้องมาอยู่ประจำและกินนอนที่โรงเรียนจำนวนมากขึ้น ทางโรงเรียนจึงมองว่าการเพิ่มพื้นที่อาหารให้มีผลผลิตมากขึ้นจะช่วยให้นักเรียนเหล่านี้ลดค่าใช้จ่ายลงได้มากและนักเรียนบ้านไกลก็สามารถนำผลผลิตกลับไปประกอบอาหารที่บ้านได้
ช่วงปิดเทอมเนี่ยครับนักเรียนที่พักประจำก็จะพักที่โรงเรียน เราก็จะได้นำผลผลิตส่วนนี้ครับก็คือไปให้นักเรียนได้รับประทานกันครับ
แต่เพราะที่ตั้งของโรงเรียนในอดีตคือเหมืองดีบุกเก่าที่ถูกเปิดหน้าดินไปแล้วการจะเพิ่มแปลงเกษตรจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ปรับที่ทางใหม่ขนหน้าดินเข้ามาเพิ่มใช้แรงงานคนและงบประมาณจำนวนไม่น้อยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าที่โรงเรียนเล็กๆกลางหุบเขาจะสามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง น้องจอมเด็กหนุ่มพระนครศรีอยุธยาที่พื้นฐานครอบครัวคือข้าราชการตาเป็นผู้ใหญ่บ้านปู่เป็นทหารเรือคุณพ่อเป็นตำรวจ แต่จอมพบว่าความฝันของเขาคือการเป็นเกษตรกรยุคใหม่ที่มีรายได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีและมีนวัตกรรม
ผมอยากเป็นเจ้าของสมาร์ทฟาร์ม สั่งการผ่านด้วยโทรศัพท์มือถือ ดูผลผลิตผ่านโทรศัพท์มือถือประมาณนี้เลยครับ
แม้จะไม่มีพื้นฐานด้านเกษตรมาก่อนเลยแต่จอมก็เลือกเรียนในคณะเกษตรอย่างตั้งใจและมุ่งมั่นเดินตามความฝันเพื่อพิสูจน์ให้ที่บ้านได้เห็นและทำความฝันให้เป็นจริง และที่นี่บ้านห้วยตาดข่าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ชุมชนคนอีสานที่ทำการเกษตรสารพัดอย่าง แต่นับวันสภาพอากาศที่ผันผวน ผลผลิตย่ำแย่ ต้นทุนการผลิตเพิ่ม จัดการเครื่องจักรกลไม่ได้ประสิทธิภาพ ต้องกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน มีหลายโครงการจากส่วนกลางเข้ามาสนับสนุน เกิดการรวมกลุ่ม แต่เมื่อจบโครงการทุกอย่างก็กลับสู่สภาพเดิม
ตอนแรกรวมกลุ่มอยู่ แต่ว่าความรู้เฮายังบ่มี
ก็ใช้มือดำ ค่าจ้างแรงงานก็หลาย กำไรก็แค่นิดหน่อย
พ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อเขากดราคาเราได้
ก็บ่สามารถที่สิใช้หนี้ใช้สินได้ดอก
ลูกเขาก็ไปเรียนหนังสือไปทำงานที่โน่นที่นี่แรงงานขาดสิคันนี้ใช่ไหม
แม้จะเต็มไปด้วยปัญหาและความไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่เติมเต็มและช่วยให้ฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ คือองค์ความรู้และพลังหนุนเสริม เคียงข้างและร่วมทางไปด้วยกัน
ปี 57 ทางบริษัทสยามคูโบต้าเองเนี่ยเขาเข้ามาหามาดูว่ากลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มอยู่แล้วนะเขาทำแต่เขาขาดอะไรเขาก็มองเห็นว่าใจคนที่ทำก็มีอยู่แล้วนะกลุ่มก็มีแล้วนะแต่ทำยังไงจะเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มปริมาณใช้เวลาน้อยลงใช้ต้นทุนน้อยลงได้
ส่วนมากจะเป็นองค์ความรู้ค่ะ เขามาแนะนำแล้วพาเฮ็ดพร้อมพานำแล้วก็บ่ได้ถิ่มเกษตรกร
ประสานงานให้เดี๋ยวประสานเกษตรอำเภอใช่ไหมที่เกี่ยวข้องประสานงานกับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ให้เขามาดูแลส่วนนี้ช่วย
แล้วอีกอย่างเวลาเพิ่นเปิดอบรมอีหยังต่างๆก็สิเข้าไปร่วมไปฟังแล้วก็เอามาปฏิบัติกับแปลงตัวเอง
เพิ่นบ่ได้มาอยู่กับเฮาแค่ปี เพิ่นอยู่นำเฮาตั้งเป็น7 ปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเพิ่นบ่ได้ถิ่มเฮาเลยนะ
ปี 2562 บริษัทสยามคูโบต้าก็มาเล็งเห็นพื้นที่ ซึ่งยังว่างเปล่าอยู่ ตกประมาณ 40 คนที่ผมเห็นดูนะ เขาก็จะแยกเป็นส่วนปรับ ส่วนทำดิน ส่วนผสม แล้วก็ส่วนที่จะมีการดำเนินการเพาะปลูก แล้วก็ยังทำทางเข้าไปในแปลงเกษตรนั้นอีก เป็นทาง ปูนซีเมนต์นะคอนกรีตเสริมเหล็ก
พี่ทางคูโบต้าเขาเข้ามา present ผมกับเพื่อนได้อ่านผมว่ามีความสนใจก็เลยสมัครเข้าไป แล้วผมกับเพื่อนก็ได้มีโอกาสคัดเลือกเข้าไปในคูโบต้า Smart Farmer Camp ด้วยครับ เราได้เจอเพื่อนมากมายทั่วทุกภาคของไทยเลยดีกว่าครับ ได้เจอมหาลัยนู้นมหาลัยนี้ได้เป็นเพื่อนกันได้แลกเปลี่ยนความรู้ของการทำเกษตร เปิดโลกอย่างมากเลยครับ อย่างเช่นโรงเรือนอัจฉริยะ ผมก็อยากนำกลับมาปรับใช้ในพื้นที่ของผมที่จะเป็นฟาร์มในอนาคตของผมต่อไป
หลังจากเรียนจบจากคณะนวัตกรรมเกษตร น้องจอมก็เรียนต่อปริญญาโทด้านเกษตรเพิ่มเติม ขณะเดียวกันก็เริ่มก่อร่างสร้างฝัน ปรับพื้นที่หน้าบ้านให้เป็นสวนมีรัก ที่มีทั้งแปลงปลูกพืชผักและบ่อเลี้ยงปลา โดยตั้งใจว่าในอนาคตที่นี่จะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอยุธยา เป็นสวนผักออร์แกนิกที่ควบคุมการผลิตทั้งหมดด้วยระบบอัจฉริยะ เชื่อมโยงกับร้านค้า ร้านอาหาร พร้อมเปิดรับให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานได้ทั้งปี
และนี่คืออาหารมื้อกลางวันของโรงเรียนเราครับ
ปัจจุบัน โรงเรียนตชด.ตะโกปิดทอง มีพื้นที่ผลิตอาหารเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน ทั้งในโครงการอาหารกลางวัน และสำหรับนักเรียนประจำ เด็กๆมีทักษะอาชีพติดตัว มีความรับผิดชอบต่อการงาน พึ่งพาตัวเองได้ มากกว่านั้นยังมีการต่อยอดความรู้สู่การปลูกอยู่ปลูกกินในชุมชนอีกด้วย ที่ห้วยตาดข่าชาวบ้านรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็ง เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีสมาชิกกลุ่มกว่า 200 คน มีความโดดเด่นในด้านการบริหารจัดการเครื่องจักรกลการเกษตร มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปของกลุ่ม ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และได้กลายเป็นกลุ่มเกษตรกรต้นแบบในโครงการชุมชนพลังเกษตรสร้างสุขสยามคูโบต้า
ภูมิใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วมีคนให้ความสำคัญของเฮาว่าเฮาเฮ็ดดีเนาะสินค้าคุณภาพอีหลี
เจ้าของเริ่มมีความสุขแล้วกับการเกษตร อยู่กินได้แล้ว ก็อยาก เพื่อแบ่งปันไปหมู่คือกัน
ถ้าผมทำฟาร์มตรงนี้สำเร็จ ผมก็อยากให้คนข้างนอกที่อยากมีความรู้เกี่ยวกับเกษตร IoT Smart Farmer เข้ามาเรียนรู้ในสวนผักของผม เหมือนกับที่ผมได้เข้าไปศึกษาหรือได้ไปเรียนรู้กับทาง KUBOTA Smart Farmer
เริ่มต้นก็คือบริษัทสยามคูโบต้าได้ดำเนินการตัวนี้ เป็นการเติมให้ส่วนที่ขาด ถ้ามีการสังคมที่ให้นะแล้วสังคมเราก็อยู่ได้ เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เพราะเราเชื่อมั่นว่าพลังของการให้และแบ่งปันสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริง จากจุดเล็กๆในวันนั้นขยายไปสู่อีกหลายพื้นที่ และมีอีกหลายโครงการที่สยามคูโบต้ามุ่งมั่นตั้งใจสร้างสังคมแห่งการเกื้อกูลและยั่งยืนไปด้วยกัน 45 ปี สยามคูโบต้าร่วมแบ่งปันคุณค่าสู่สังคมยั่งยืน